ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี ครีมสตูดิโอ แฟรนไชส์ร้านขนมหวาน ไอศครีม วาฟเฟิล เครป เสิร์ฟพร้อมไอศครีมพรีเมียม และน้ำแข็งใสคากิโกริ สไตล์ญี่ปุ่น ขายง่ายกำไรดี เหมาะสำหรับคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือเพิ่มเติมธุรกิจเดิมที่ท่านมีอยู่ ครบจบในแฟรนไชส์เดียว สนใจโทร ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด แปด ห้า คุณสมบัติควรมี หากคิดจะลงทุนแฟรนไชส์ ปัจจุบันระบบธุรกิจแฟรนไชส์ที่จะประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งมาจากกระบวนการคัดเลือกผู้ซื้อแฟรนไชส์หรือแฟรนไชส์ซีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบงานแฟรนไชส์ เพราะผู้ที่เป็นแฟรนไชส์ซีจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างธุรกิจแฟรนไชส์ให้เติบโต ดังนั้นหากใครคิดจะลงทุนแฟรนไชส์ไม่ใช่ว่าจะมีเงินทุนอย่างเดียว ก็สามารถเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ได้ เพราะเจ้าของแฟรนไชส์เขาจะมีหลักการพิจารณาผู้ลงทุนแฟรนไชส์อย่างละเอียดและเข้มข้น เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับแบรนด์แฟรนไชส์ของพวกเขาเอง หากนักลงทุนไม่ดีไม่ตั้งใจบริหารธุรกิจ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อแบรนด์แฟรนไชส์ในภายหลังได้ วันนี้เว็บไซต์ ThaifranchiseCenter จะนำเสนอคุณสมบัติที่ผู้ซื้อแฟรนไชส์ควรจะมี หากคิดจะลงทุนแฟรนไชส์เพื่อเริ่มต้นธุรกิจ สร้างรายได้ สร้างความมั่นคง และยั่งยืนในอนาคต หนึ่ง มีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้ เพราะเมื่อแฟรนไชส์ซีเริ่มเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบธุรกิจแฟรนไชส์แบรนด์นั้นๆแล้ว จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ในธุรกิจที่แฟรนไชส์ซีอาจไม่รู้หรือเข้าใจมาก่อน การคัดเลือกเอาแฟรนไชส์ซีที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ สามารถปฏิบัติตามระบบที่แฟรนไชส์ซอร์ได้วางเอาไว้ จะทำให้เกิดความเข้าใจในระบบธุรกิจแฟรนไชส์ได้เร็วขึ้น สอง มีเงินทุนเพียงพอและทำเลเปิดร้าน ผู้ที่มีทำเลดีและมีเงินพร้อมที่จะลงทุน คือผู้ที่มีความเป็นต่ออย่างมากในการลงทุนแฟรนไชส์และอยู่ในเป้าหมายที่เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์และทีมงานการตลาดแบรนด์แฟรนไชส์จะต้องเลือกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบแฟรนไชส์เพราะธุรกิจแฟรนไชส์จำเป็นต้องมีการลงทุนมากกว่าการเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเองซึ่งการทำธุรกิจด้วยตัวเองสามารถพัฒนาไปทีละขั้นตอนได้ แต่การซื้อแฟรนไชส์จะเริ่มต้นธุรกิจจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนในระยะแรก เพื่อสร้างมาตรฐานคุณภาพให้กับร้าน สินค้า บุคลากร รวมไปถึงเครื่องมือเครื่องใช้ และที่สำคัญต้องดูว่าผู้ที่ต้องการจะซื้อแฟรนไชส์จากคุณไปนั้น จะต้องมีทำเลที่มีศักยภาพ สามารถดึงดูดลูกค้าได้ดี ซึ่งตรงนี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณาเลือกคนเข้ามาทำธุรกิจแฟรนไชส์ สาม มีความรู้เรื่องระบบแฟรนไชส์บ้าง คุณลักษณะของแฟรนไชส์ซีที่ดี ควรจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องแฟรนไชส์มาบ้างพอสมควร แต่ไม่ต้องถึงขั้นแตกฉาน แต่อย่างน้อยควรมีความเข้าใจพื้นฐานว่า วัตถุประสงค์ของระบบแฟรนไชส์คืออะไร รู้ว่าข้อดีข้อเสียของระบบแฟรนไชส์เป็นอย่างไรบ้าง อีกทั้งผู้ที่คิดจะซื้อแฟรนไชส์ยังต้องทำความเข้าใจว่าทำไมตัวเองจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์และค่าสิทธิ์ให้กับเจ้าของแฟรนไชส์ซึ่งเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์จะต้องใช้หลักการดังกล่าวในการพิจารณาผู้ซื้อแฟรนไชส์ด้วย แต่ถ้าเจ้าของแฟรนไชส์เลือกพิจารณาแฟรนไชส์ซีที่ไม่มีความรู้เรื่องของระบบแฟรนไชส์เลย อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกันได้ในภายหลังค่ะ สี่ สามารถปฏิบัติระบบให้บรรลุผลสำเร็จ คุณลักษณะข้อนี้ไม่ได้มีอยู่ในตัวของคนทุกคน แฟรนไชส์ซีที่ดีต้องเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานให้บรรลุผลสำเร็จเสมอ เสมือนว่าเป็นการสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมาใหม่และให้เติบโตยิ่งขึ้น ถ้าแฟรนไชส์ซีมีความพยายามที่จะบริหารธุรกิจ มีการวางเป้าหมายการเติบโตธุรกิจ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาบุคลากร เพื่อสร้างทีมงานของตัวเองให้แข็งแกร่ง ก็จะทำให้ระบบธุรกิจแฟรนไชส์ประสบความสำเร็จได้ มีความมั่นคงสูง ดังนั้นเจ้าของแฟรนไชส์จะใช้คุณสมบัติข้อนี้ในการคัดเลือกแฟรนไชส์ซีด้วย ห้า มีประสบการณ์ในการทำงานมาบ้าง คนที่คิดจะลงทุนแฟรนไชส์ควรมีประสบการณ์ในการทำงานและการบริหารจัดการมาบ้าง แต่อาจจะไม่ต้องเชี่ยวชาญมากนัก เพราะการทำงานกับองค์กรต่างๆ ที่มีระบบและขั้นตอนการปฏิบัติงานที่ชัดเจน จะทำให้แฟรนไชส์ซีให้ความสำคัญกับงานเอกสาร การเข้าร่วมการประชุม การรับนโยบาย ซึ่งสามารถทำงานตามระบบแฟรนไชส์ที่เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ได้วางเอาไว้ที่สำคัญผู้ที่จะลงทุนแฟรนไชส์จะต้องมีไอเดียเพื่อพัฒนาธุรกิจ ทำให้เกิดความทุ่มเทในการพัฒนาธุรกิจตัวเอง เพราะจะเข้าใจหลักการบริหารธุรกิจเป็นอย่างดี เมื่อเจ้าของแฟรนไชส์และทีมขายเห็นว่าผู้ลงทุนแฟรนไชส์มีคุณลักษณะดังกล่าวแล้ว คุณก็จะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆ ในการคัดเลือกเข้ามาเป็นส่วนร่วมในแบรนด์แฟรนไชส์นั้นๆได้เห็นแล้วว่าแฟรนไชส์ซีที่จะประสบความสำเร็จในการทำแฟรนไชส์ไม่ใช่เพียงแค่มีเงินทุนเท่านั้น ควรมีการทดสอบคุณสมบัติอื่นๆด้วย อีกทั้งแฟรนไชส์ซอร์ยังต้องมีการสัมภาษณ์ ทดลองงาน การฝึกอบรม เพราะระบบงานแฟรนไชส์ต้องการผู้ที่เข้าใจระบบการทำงานแฟรนไชส์อย่างแท้จริง และต้องปฏิบัติตามระบบที่วางเอาไว้อย่างเคร่งครัดค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchise Center และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ